ฝันเห็นฟันหักคำทำนาย ผู้ใหญ่จะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณดี หากหนักใจเรื่องใดก็ตามควรเข้าหาผู้ใหญ่เพื่อขอคำปรึกษา เร็วๆนี้คุณมีดวงที่จะต้องเดินทางไกล ระวังสัญชาตญาณกล้าได้กล้าเสียของคุณจะทำให้คุณพลาดพลั้งได้ ดวงความรัก คนที่มีคู่อยู่แล้ว ระวังจะมีเรื่องที่ต้องขัดแย้งและทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักอย่างรุนแรง คนโสดต้องพึ่งพาเพื่อนฝูง คนใกล้ตัวคอยเป็นพ่อสื่อแม่ชักให้ถึงจะสำเร็จได้ ความรักของคุณกำลังก่อตัวขึ้น ดูท่าจะดีขึ้นไปเรื่อยๆด้วยสิ ดวงการงานการเงิน คุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนหัวหน้าใหม่ในช่วงนี้ด้วย คุณยังต้องพยายามรักษาสัมพันธภาพกับหัวหน้าให้ดี เพื่อให้การงานของคุณราบรื่นขึ้น ระวังจะเกิดความผิดพลาดจากน้ำมือของคุณ เพราะว่าไปหลงเชื่อคนผิด อย่าเพิ่งลงทุนร่วมหุ้นกับใครหากยังไม่รู้จัก กันดีพอ ต้องศึกษาประวัติกันให้ดีก่อนป้องกันปัญหาที่จะตามมา เลขเด็ดเลขมงคล 28 76 62 63 790 390